สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรงเป็นเปิดข้างหลังทุยนะครับ ลูกค้าขอมา เปิดข้างหลังทุยเลี้ยงด้านบนนะครับพอดีลูกค้าเพิ่งบวชมานะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรอง 1.5 ไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับช่างมือใหม่นะครับช่างที่เก่งแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะไล่เป็นทีละเบอร์นะครับทำคลิปมาเพื่อสำหรับช่างมือใหม่ ไว้ดูนะครับ เป็นการตัดง่ายๆสไตล์ช่างดุก ผมขึ้นด้วยฟันรอง 1.5 นะครับ ด้านหลังก็ขึ้นเป็นทุยสูง หัวนี้ค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่ง เป็นผมชี้แล้วก็ลักษณะรูปศีรษะก็น่าจะ ทำงานยากครับ นี่จะเป็นหัวหลุมด้วยนะครับ ยอมรับว่างานนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับผมไม่เฟดนะครับ เพราะ ลูกค้าขอมาแค่เปิดข้างนะครับไม่เฟดไม่ skin fade เพื่อที่จะเลี้ยงผมด้านบนไว้ก่อนนะครับให้ดู balance กัน ลูกค้าบวชมานะครับลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำนะครับ แกเพิ่งบวชมาก็เลย มาตัดเลี้ยงผมไว้ก่อนครับนี่ครับหลังทุยนะครับทุยสูงนะครับ สังเกตดูถ้าหลังทุยไม่ทุยให้ดูข้างๆนี้นะครับนี่ครับ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์1ครับ เบอร์1ก็โยกฟันลงเป็น 1.5 นะครับไถเผยไป เป็นการ เก็บงานนะครับ สร้าง เขาเรียกว่าอะไรเป็นการ ไถ ไปเชื่อมกับ 1.5 นะครับ ใครจะเฟดก็ได้นะครับแต่ลูกค้าไม่เฟดนะครับ จะเน้นการนวลๆนะครับจะไม่ไล่เฟด ทรงนี้เป็นทรงที่เหมาะอยู่ครับกับคนที่เจ้าเนื้อนะครับ ไม่ต้องเฟดก็ได้นะครับไว้จร แบบ นวลๆเอานะครับ นี่ครับ ตัดยากครับหัวนี้ผมบอกเลยว่าตัดยากมาก สวยไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี หัวแต่ลูกค้ามันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยครับที่ให้ถ่ายคลิปนะครับเพื่อมาแบ่งปันให้กับ ชาวบาร์เบอร์นะครับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆได้ เทคนิคเยอะขึ้นเลยนะครับต่อมาใช้ 0.5 นะครับ เก็บจอน ก็สะบัดเชื่อมกับเบอร์1ที่เรา ไถเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ผมไล่ทีละเบอร์นะครับ แต่ปกติผมจะตัดคลิปผมจะ ใช้แค่ 0.5 สะบัดเชื่อมเลยนะครับ แต่นี้ผมไล่ทีละเบอร์นะครับ เหมาะสำหรับช่างมือใหม่ ที่กำลังหัดตัด ก็ลองไล่เบอร์งี้ดูก่อนนะครับ เพราะโอกาสพลาดมันจะ มีน้อย ส่วนมาก จะไม่ค่อยพลาดนะ แต่ถ้าใส่ 0.5 แล้วสะบัดเลยมันโอกาสพลาด มีเยอะครับที่มันไม่เนียนนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแล้วก็ 0.5 เบอร์เดียวเลยก็ได้นะครับสะบัดเอานะครับ นี่ใช้ 0.5 นะครับ ไล่เงา ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เผื่อคลิปผมก็ จะได้ไปมีประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับ การตัดผมนะครับ เพราะผมค่อนข้างจะลงทุกวันเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมไว้นะครับ จะรู้นะครับ ใครสมัครเป็นสมาชิกก็จะเห็นทุกโพสต์นะครับก่อนคนอื่น มี FC บางคนบอกว่า เฮ้ยทำไมผมไม่เห็น พี่ลงเลยบางทีเราไม่ได้ กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็เลยอาจจะ เห็นหลังหรือบางทีก็อาจจะคลิปผมมันไม่ดันไปนะครับไปดันไปเห็นนะครับ แต่ถ้าสมัครสมาชิกได้เห็นเลยนะครับ ทุกคลิปก่อนคนอื่นแน่นอน ทีนี้ 0.5 อยู่นะครับ ผมเก็บตีนผม ให้มันดูเงานวลนะครับ งานนี้ก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็พอ ไปวัดไปวาได้ครับประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่างบ้านๆนะครับร้านตัดผมบ้านๆราคาเป็นกันเอง ผมว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ งานดูจากงาน ดูจากร้านผม ค่อนข้างที่จะผมว่าผมตัดถูกอยู่นะครับ ผมต้องจ่ายค่าเช่าด้วยนะครับไหนจะแอร์ไฟน้ำทุกอย่าง จ่ายเยอะครับ นี่ก็มี ว่าจะวางแผนขึ้นราคานะครับ แต่กำลังคิดอยู่จะขึ้นตามทรงเอานะครับ ใครตัดพวก skin fade ก็ จะขึ้นราคา เพิ่มอีกนะ ต่อมาก็ใช้เป็นตัวกันขอบตัวเล็กนะครับมากันขอบ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับเพราะด้านบนเราจะไม่ตัดนะครับแต่ผมซอยนิดหนึ่งเมื่อกี้ซอยมันดูพลิ้วหน่อย นี่ครับการขอบลงมีดโกนก็เสร็จเลยครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปที่ผมลงนะครับ ผมจะโพสต์ทุกวันนะครับ โพสต์เป็นทรงผมแล้วก็โพสต์คลิปสอนตัดผมนะครับไม่ได้สอนนะครับ คือแลกเปลี่ยนเอางี้ดีกว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เชื่อว่าถ้าติดตามผม ผมเชื่อว่าจะได้เทคนิคดีๆเยอะเลยนะครับ ผมจะพยายามหาเทคนิคการตัดง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ค่อยทฤษฎีมากมาย แต่ถ้าเก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ คลิปผมไม่เหมาะสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม